สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมครับช่องอิสระคามดัมซิ่งครับผมช่องวิดัมซิ่งดินด่วนครับ วันนี้ก็มาเอาดินครับ โอ้ ถนนคือ ในเมืองฝนตกแต่ว่าบ่อดินฝนไม่ตกครับ วันนี้ก็วิ่งงานเหมาเหมือนเดิมครับเช่นเดิมเช่นเคยครับผม นี่ก็ช่วงเช้าก็ <coughs> เพิ่งเก็บงานเสร็จท็อปเสร็จครับก็ เพิ่งได้มาเจอกันครับรอบบ่ายครับ เดี๋ยวจะให้แดงเจริญทรัพย์เข้าก่อนครับเดี๋ยวเราจะถ่ายอยู่บนรถครับ มาแล้วครับ แดงเจริญทรัพย์กับน้องนำโชคครับ ใส่งานเหมาครับเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเมื่อกี้ครับ ทยอยกันมาแล้วครับ โอ้ร้อนมากเลยครับแดดครับนี่น้องนำโชคมาแล้วครับ ได้ดิน ทรายแกมดินเหนียวครับนี่ครับไปใส่หน้างานครับ เดี๋ยวไปใส่หน้างานที่หลังโรงพยาบาลกันแล้วกันครับ จะได้เกรดให้เสร็จครับ จะได้เบิกตังค์ครับก็เหลืออีกไม่กี่เที่ยวแล้วครับ คนละ3เที่ยว น่าจะพออยู่นะ โอ้ แดดคือฮ้อนนะครับพี่น้องเอ้ย ฮ้อน ไงกบเลยแหละวะดิน <laughs> อาศัยโผล่หน้าครับ โอ้เรียนไปยังไงกรุบเลยดิเนี่ย แต่ว่าเปียกมีเปียกอยู่ครับ เอาตัวนั้นใส่ก่อนแล้วก็จะเอาตัวนี้โปะครับ อันนี้ก็อยู่กับ pc120 รุ่น 3ครับผม นี่ก็ขุดดินทรายครับก็เร็วหน่อยครับผมถ้าเจอดินแข็งก็ช้าหน่อยครับ เมื่อนั้นก็ไปพอดินแข็งมันก็แก้งครับโอ้จะว่าก้นมาเขา อันนี้พอได้ครับ ก็ถือว่าเร็วอยู่ครับนี่ เจอดินทรายครับขุดง่ายอยู่ ลอกนาครับ ดินทรายสวยๆนะครับอยู่คันคู่นี่ทรายสวยขนาดเลย เป็นดินชั้นสองครับดินหน้าสอง ก็จะออกมีอมเหนียวเนาะด้วยนะครับแกมกันไปครับแกมกันไป โอ้ไงกบเลย อยู่บ่อดินไม่ตกครับถ้าอยู่บ่อดินตกนี่สบายเลยครับถนนหนทางเนี่ยก็ แล่นง่ายเลยล่ะเดี๋ยวนี้ไส้โฟกขนาดเลยเดี๋ยวนี้ อยู่ที่บ่อไม่ตกครับไงก็ไฟอยู่ที่แหละ อยู่หน้างานจนท่วมเนาะ ตรงไหนก็ตรงนั้นครับหน้างานครับท่วมหมดเลย พอเงินไหลอยู่บ่อดินแห้งเอาหมออยู่ ห้อนกับห้อน อยู่หน้างานน่ะเมื่อจืดคือมีแต่ฝนอยู่ลง เดี๋ยวไปสืบพจน์จัดให้ครับ ไม่ใส่ข้อก็ใส่เยอะได้เหมือนกันครับ อัดเต็มที่ครับ เพราะว่าใส่ข้อในย่านก้อนดินมันตกก็เสือดิก็เลยใส่ของมา บริวารใส่หลายใส่ยังดอก กลัวก้อนดินหล่นใส่รถเขา เพราะว่ามันไปทางไกลเนาะวิ่งเข้าเมืองเนาะไม่ใช่วิ่งตามทุ่งนาเนาะ ไป มันกันได้อยู่ดิเหล็กข้างเหล็กเราข้างเนี่ยกันได้หลายเติบอยู่ดิ นี่ ก็ถือว่าแบกอยู่ครับ ใช้ได้อยู่เนี่ยมันก็จะไหลออก น้องนำโชคก็ใส่กันท้ายครับคัดท้ายไว้ครับ โอ้โหจะติดเด้อบวมนะ ใส่สวยๆครับ ขี่ไปหนึ่งให้กบเลยเนี่ย จัดเต็มกล่องครับ แดงเจริญทรัพย์จะขึ้นไหวไหม ดินไซ กระเด้านะครับเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ เพราะวันแน่นแล้ว ยำไปยำมาเริ่มแน่นแล้ว ได้อยู่ครับสบายสบาย โอ้มานั่งในรถดีกว่าฮ้อน แดดร้อนมากครับข้างล่างครับ <coughs> โอ้ ไงกรุบเลย ไงกรุบไงกรุบ วันน้องน้ำโชคก็ข้อทอขาดวันข้อทอฉีก ก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วครับ ดินทรายไปโปะหน้าครับ โปะด้านข้างด้วย เอาดินเหนียวไปลงมันต้องไปเกตลงหางไว้ก่อน เละตุ้มเป๊ะไปหมดเลยครับน้ำท่วมเลยครับ ต้องดินทรายไปโปะครับ ดีนะที่มีดินหน้าสองเนี่ย สบายเลยครับเกี่ยวเลย โอ้โหดินทรายสวยมากครับเนี่ย ขายงานเที่ยวสบายๆเลยเนี่ย ขาวจุนพูนปันหยวกวะ สีสันสวยงามครับดินทรายครับ ขาวจุนพูน ด้านล่างก็จะเป็น ดินเหนียว โอ้อัดเต็มที่ครับ มีล้นครับมีล้นออกด้านข้างครับ มันนี่คือว่าเปิดแอร์เนาะมันนี่เนาะบ่ฮ้อนแต่เนาะไมโครเนาะ อยู่กันมานานครับกับแมคโครคันนี้ครับ ตั้งแต่ออกเจ้าแดงเจริญทรัพย์มาครับแมคโครคันนี้ครับ อยู่ด้วยกันมาครับ ตอนแรกอยู่กับ CM ครับคันนี้ครับ ก็ขายมาที่ให้ น้องแวงให้พี่สุพจน์ครับ ก็ตามมาซื้อเหมือนเดิมครับ แมคโครคันนี้ครับ เจ้าเดิมเจ้าประจำครับ ตักดินขายประจำครับเจ้านี้ครับ ยังไม่ได้ซ่อมอะไรเลยที่แมคโครคันนี้ครับ ก็เปลี่ยนน้ำมันของน้ำมันเครื่องเปลี่ยนสายไฮดรอลิกโรแรงอะไรก็ประมาณนี้ครับก็ไม่ได้ซ่อมอะไรเยอะแยะมากมายครับ ก็ใช้ได้ดีอยู่ครับ หาตังค์ได้เยอะอยู่ เพราะว่าเถ้าแก่ขับเองครับคันนี้ครับไม่ให้ใครขับครับ ขับเองเลยครับคันนี้ครับ ช่วงเองเลย ลูกน้องก็ขับเป็นบางครั้งบางคราวครับส่วนมากก็เป็นเถ้าแก่ขับเองครับให้ลูกน้องขับรถดำครับ <coughs> ลอกนาสวยครับ เอาซอยใจเย็นครับ แล้วก็ทำงานมาหลายปีครับ นี่เอาดินนี้โปะหน้าครับ จะมองไง อัดเลย อีกบุงกี้นึงน่าจะพอครับ อัดก็เราเลี้ยงแผงม้ามาครับ ก็ถือว่าใส่เยอะอยู่ครับถ้าใส่ข้อมันจะยัดได้ก็เยอะกว่านี้อีกนิดนึงครับ ก็จะได้เพิ่มอีกประมาณ 2-3 บุงกี้ครับ ถ้าใส่ข้อครับ โอ้ โอ้โห โอ้ถือว่าใส่เยอะอยู่ด้วยเนี่ยโอ้โห งานช้างนะครับ โอ้โห โอ้โหงาไหมครับ ฉีกกี่เดียวทั้งห่างครับ อ่ะดูน้องๆโชว์ขึ้นไหวไหม โอ้โห ดูครับ อ่ะน่าจะไหวอยู่หรอก ได้อยู่ครับได้อยู่ ได้อยู่ครับ อ่ะดูลงมาดูมุมล่างมั่งครับ โอ้โหดีไซน์ครับโอ้โหอัดเต็มที่ครับ ด้านล่างก็จะเป็นอมดินเหนียวเล็กน้อยครับ ได้อยู่ จะได้แน่นๆครับทรายผสมดินเหนียวดินเหนียวก็แน่น เริ่มร้องแล้วครับสงสัยหิวจระบีครับ วันนี้เป็นผิวๆครับ โอ้โหอัดให้เต็มที่ครับ นาแมวกระเตี้ยแล้วรถไฟ หน้าหมอบไปเลยครับ โอ้โห ไงกูไปเลย control ก็ control ยาวครับล้ำม้อยกี่ยังไงครับ ถ้าพี่ไม่แบกจะพี่จะแดกอะไรว่างานนี้ครับคำเขาจะว่า ก็ต้องแบกครับงานเหมาครับต้องแบกไปครับ จะได้กำไรเยอะๆ นี่แห้งหัวเบิดรถหน้า ฝนไม่ตกครับแถวนี้ครับ น่าจะบุงกีนึงน่าจะเต็มครับ โอ้โหแดดร้อนมากครับ อ๋อ ไปออกเดินทางครับ อู้ ป้าแดดจังเลยเครื่องห้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย เอาใส่อีกบ่ เอาใส่อีกกัน โอ้โหดินทรายโผล่หน้าครับ ไงกรุ๊ปแท้ โอ้โหโอ้โห ตกข้างด้วยครับ ไป สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะไป ถ่ายหน้างานให้ดูครับผมบ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ